มีไร
อืมพี่น้องแม่กุจี้พี่น้องเลย หลังจากค่อยเอ็ดอาหาร ให้งัวควายกินนะพี่น้อง ค่อยเอาลำกล้วยผสมห้ำน้ำตาลทรายเกลือ น้ำซาวเข้ามาตาลสุกนะครับผมค่อยไม่ได้กล้วยพี่น้องก็เลยเอามาตาลสุกใส่เมื่อไหร่พี่น้องเป็นกิโลพี่น้อง เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ไปเอาเมื่อคืน <laughs> คาคาเอานักไปหน่อย <laughs> วันนี้ก็เลยเอาเอา เอากองเดียวพี่น้อง
เป็นกิโลพุ่นละ
<laughs> เออ กิโลเลยแม่บ้านเพิ่นกำลังเลืออยู่ พอดีแกงใส่อัน หนังเกาะเท่าเฮาไปหาวันนี้นะมีเห็ดบดเนาะ
เห็ด เห็ดผักหวาน
อืมผักหวาน
หน่อข่าหน่อ
อืม
หวาย
หนอข่าหนอหวายแกงใส่แล้ว มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
มื้อเช้าสิแกงมื้อเช้า
มื้อเช้ามื้อเช้ากินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้อง เบิ่งนี่พี่น้องนี่ โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้บินไปกับปานนั้น สิเลือกเอาแล้วพี่น้องเลย มันเป็นเฟืองพี่น้องเพราะว่าเข้างามหลาย ก็เลยเลือกเอา เอาไปลองมึงเด้อพี่น้องชุดอาหารที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนะ แม่งกุจี้ในสุดยอดเลยพี่น้องเลย เวลาโง่ควายถ่ายหมูนอนนะพี่น้อง
ของขี้ควายใหญ่
ครับพี่น้องเออคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง